ชินจัง avatarworld ตอนเตรียมงานวันคริสต์มาส ของรกจังเลย ตอนนี้เคลียร์ของออกเรียบร้อย โอเค ถึงเวลาไปตกแต่งต่อดีกว่าคราวนี้ผมอยากตกแต่งของแล้วอ่ะ เพราะว่ามันของน่ารักซะเหลือเกินนั่นเนี่ยเฮ้ยดีจังอ่ะงั้นเราเอาต้นคริสต์มาสตกแต่งที่ไหนดีนะโหสวยจังเลยอ่ะช่วยช่วยผมว่านะครับทุกคน ผมจะเอาตกแต่งไว้ตรงนี้เลย นี่หน้าแบบนี้น่ารักชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยแต่ มานะ เอาอะไรไปตกแต่งต่อดีเนี่ยงั้นเอาถุงซานต้าคลอสไปตกแต่งด้วยดีกว่าช่วยช่วยช่วยเอาตกแต่งข้างๆมันเลยจะได้เหมาะสม ต่อมาเอาอะไรดีนะ เฮ้ย มีลูกกวาดแล้วเนี่ยงั้นฉันเอาลูกกวาดมาตกแต่งด้วยดีกว่านะเชิบนี่กดลูกกวาดออกมานะเฮ้ยลูกกวาดไม่พอเหรอเนี่ยงั้นเอาใส่ไว้ตรงนี้เลยชื่อเว็บเสร็จแล้วต่อมาก็ตกแต่งอะไรต่อดีนะเฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นที่ตกแต่งอีกแล้วนะเดี๋ยวเราเอาไปตกแต่งเพิ่มเลยแล้วกันนะช่วยแอปนี่วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยเฮ้ยงั้นเราเอาตกแต่งไว้ตรงนี้แล้วกันสวยดีโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อมาตกแต่งไหนต่อดีนะเออผมว่านะผมรู้อะไรดีๆออกแล้วเดี๋ยวเคลียร์ของพวกนี้ออกก่อนนะช่วยช่วยช่วยชืบชืบชืบเอาล่ะผมว่านะคะผมจะต้องทำแบบนี้เฮ้ยจะว่าไปนะฉากหลังอยู่ไหนโอเคเจอฉากแล้วเอาล่ะชึบโอ้โหทำแบบนี้สวยจังอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นมุมถ่ายรูปนะเนี่ยงั้นเอามุมถ่ายรูปมาไว้ตรงกลางแบบนี้เลยชึบโอเคเสร็จเรียบร้อยสวยจังอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราเอาพวกแก้วนะพวก นี้ทำมาเป็นของขวัญก็แล้วกัน นะน่าจะเป็นของขวัญที่จะสามารถจับฉลากนะทุกคนโอ้เอาไว้ไหนดีนะของขวัญจับฉลากเอาไว้ตรงไหนผมว่านะเอาไว้ตรงนี้เลยโอเคต่อมาของขวัญต่อมาเอาเป็นอันไหนดีนะผมว่านะคะของขวัญอันต่อไปเอาเป็นชุดละกันเอาเป็นชุดอันไหนดีนะเอาเป็นชุด snowman ชุด เป็นชุดต้นไม้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นชุดกวางเอาใส่เข้าไปโอเคของขวัญของพวกเราจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะคะสำหรับของขวัญนี้โอเคเสร็จเรียบร้อย ต่อมาเอาอะไรต่อดีนะของขวัญอันต่อไป โอ้ผมรู้แล้วของขวัญต่อไปเอาเป็นขนมดีกว่านะคะทุกคนโอ้ดีจังอ่ะเดี๋ยวเราเอาขนมใส่เข้าไปเลยชึบเอาขนมทั้งหมด3ชิ้นโอเคเสร็จเรียบร้อยเอาไว้ข้างๆเลย ผมว่าอันนี้น่าจะพอแล้วมั้งส่วนพวกขนมพวกนี้ก็เอาไว้ต่อกันแล้วกันนะคะผมว่านะผมอยากทำขนมเพิ่มนะเพื่อวันคริสต์มาสด้วยนะทุกคนนี่กดกดกดแล้วก็ไปใส่แผ่นเลยชึบโอเคถึงเวลาผสมเอามากลายเป็นขนมเลยชึบชึบ ต่อมาก็เป็นรูปต้นไม้ชึบเอาเป็นคุกกี้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปหาจานดีกว่านะคะทุกคนส่วนของขวัญเนี่ยที่ใส่ของขวัญเอาไว้ตรงไหนดีนะชึบชึบชึบโอ้เอาไว้ตรงนี้ละกันนะเหมาะสมดีอ่ะ เหมาะสำหรับวันคริสต์มาสสุดๆโอ้โหชานี่คือเต็มหน้าเต็มตาเราเลยต่อมาเนี่ยอะไรเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นแผ่นอะไรสักอย่างนะเนี่ยเฮ้ยตัดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตัดได้เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นรูปที่โชว์นะเนี่ยงั้นเราเอาเป็นของขวัญอีกก็แล้วกัน นะงั้นเราเอาเป็นแค่4คนนี้ก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันมี5คนใช่ไหมเราต้องจับฉลากโอเคเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เลยชึบชึบเอาล่ะส่วนพวกนี้ผมก็จะเอาไปตกแต่งก่อนนะคะหูต่อมาเป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปโฮโฮโฮซานต้าคลอสต่อมานี้เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นรูป ตาของกวางเรนเดียร์นะคะทุกคนต่อมาเป็นรูปอะไรเฮ้ยรูปโบน่ารักจังเลยอ่ะต่อมาก็เป็นเฮ้ยหมวกของเจ้าเอลฟ์ผมว่านะผมจะเอาอันนี้ไปตกแต่งแล้วผมว่านะหน้าโรงเรียนนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะทุกคนผมว่านะ ผมจะต้องเอามาตกแต่งตรงนี้เนี่ยแหละสุดยอดไปเลย ต่อมาเอาอันไหนดีนะ เอาคำว่าโฮโฮโฮไปตรงไหนดีเอาตกแต่งไว้ตรงนี้เลยชึบแล้วก็ เอาอันนี้ละกัน ตาเอาไว้ตรงไหนดีนะตาของเจ้า กวางเรนเดียร์เอาไว้ตรง นี้ก็แล้วกันโอเคเสร็จแล้วต่อมาเอาอันไหนต่อดีนะช่วยช่วย ต่อมาเอาเป็นน้องโบสินะน้องโบเอาไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าชึบชึบชึบเฮ้ยเอาไว้ตรงนี้เลยน่ารักสุดแล้วเดี๋ยวต่อมานะคะผมว่านะผมจะทำการทำฉากที่ไม่ได้เป็นไฟนะคะเดี๋ยวผมอาจจะทำการตัดกระดาษนี่หรือผมว่าผมจะตกแต่งหน้าโรงเรียนเพิ่มอ่ะเพราะว่าหน้าโรงเรียนของผมมันยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะทุกคนมันโล่งๆอยู่เลยอ่ะชึบเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับช่วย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 เอาล่ะรูปสุดท้ายเป็นรูปกระดิ่งแมวโอเคต่อมาผมก็จะไปตกแต่งแล้วชึบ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  ตกแต่งคนเดียวเลยชูแวบโอเค ต่อ มานะเอาไหนดีชึบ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 เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นฉากอีกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปเลยชวบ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 เฮ้ยเอามาตกแต่งต่อชึบอะชึบโอเคเสร็จเรียบร้อยเท่านี้หน้าโรงเรียนก็ไม่โล่งแล้วนะคะทุกคน สวยเหลือเกินอ่ะ จะว่าไปนะโอ้นี่พวกนายฉันว่านะมันใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วด้วยนะฉันว่าเราไปตกแต่งช่วยดีกว่านะเดี๋ยวฉันตกแต่งช่วยโบจังแล้วกันนี่โบจังฉันอยากตกแต่งช่วยอ่ะโอเคได้เลยน่ะจะว่าไปเราตกแต่งอะไรต่อดีนะ โบจังไปพักก่อนเลยเดี๋ยวฉันทำเอง อันต่อมานะดูเหมือนว่าจะเป็นที่สุ่มจับฉลากโอเคเดี๋ยวผมว่านะผมเอาวางไปตรงนี้เลยที่จะสามารถให้ครูโยชินางะมาจับฉลากได้ด้วยอ่ะ ต่อมาตุ๊กตาอะไรเนี่ยตุ๊กตารูปเอวทำไฟเอาล่ะเราจะเอาไว้ไหนดีผมว่านะผมจะเอาไว้ ข้างๆตรงนี้ละกันโอเคเสร็จเรียบร้อยต่อมาก็ เอารูปอันนี้ไว้ไหนดีนะ ลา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 เอาไว้ตรงไหนดีชึบชึบชึบผมว่านะผมจะเอาไว้ข้างเจ้าสุ่มจับฉลากวาเลนเดียเลยละ กันโอเคเรียบร้อยแล้วโอ้การตกแต่งนี้ง่ายชะมัดเลยว่าแต่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาพวกเสื้อเนี่ยนะเอาไว้ไหนดีนะเนี่ยช่วยเดี๋ยวเราเอาไปใส่กล่องของขวัญเลยละกันนะลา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 กล่องของขวัญอยู่ไหนงั้นผมเอาใส่แบบตรงนี้ละกันชึบโอเคใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาอะไรอ่ะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นที่ตั้งโชว์นะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปตั้งโชว์ตรงที่อื่นแล้วกันเดี๋ยวฉันช่วยถือด้วยนะชิโนสุเกะโอเคได้เลยนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่งหน้าโรงเรียนเลยละกันจวบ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  นี่เอาตกแต่งหน้าโรงเรียนชื่อวูสวยมากเลยนั่นเนี่ยเดี๋ยวเราตกแต่งไว้ข้างล่างดีกว่าชื่อโอเค ต่อมารูปซานต้าคลอสกับลูกดาวโอ้โหสวยงามเหมือนกันนั่นเนี่ยโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปตกแต่งต่อดีกว่านะชื่อโอ้โหเหลือแค่ไม่กี่อันแล้วนั่นเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อมาตกแต่งอะไรต่อดีเฮ้ยผ้ากับได้สินะที่จะเอาไว้ทำเป็นพวกเสื้อผ้านะคะทุกคน เอาไว้ตรงไหนดีนะชาลาลาลาเอาไว้ตรงไหนดีนะเฮ้ย เอาไว้ตรงต้นคริสต์มาสเลยละกันนะคะทุกคนชูแวบต่อมาเครื่องทำขนมอะไรต่างแต่พวกนี้เอาไว้ตรงไหนนะ เอาไว้ตรงไหนดีลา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 เฮ้ยเอาไว้ตรง ข้างๆคริสต์มาสละกันนะทุกคนต้นคริสต์มาสต้องมีของตรงเต็มไปหมดเลยเฮ้ยจะว่าไปกล่องของขวัญมาจากไหนอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมทิ้งละกันนะเฮ้ยกล่องของขวัญนี่น่าเกะกะชะมัดเลยเอาล่ะต่อมานะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมน่าจะต้องเอาตัวนี้ไปวางที่อื่นแล้วล่ะ เอาไปวางไว้ไหนดีน่างั้นผมว่านะผมจะเอาวางไว้ตรงชั้นเนี่ยแหละชึบกับชึบโอเคใส่เข้าไปเลยเฮ้ยผมว่านะผมจะต้องเอาไปทำขนมต่อเฮ้ยนี่อะไรเสื้อแขนยาวอีกแล้วอย่างนั้นเหรอต้องเอาไว้ใส่ไว้ตรงกล่องของขวัญเฮ้ยผมว่าไม่เอาใส่กล่องของขวัญดีกว่าผมว่าเอาวางไว้ข้างๆแบบนี้เนี่ยแหละโอเคเสร็จเรียบร้อยส่วนพวกที่ปั๊มอะไรต่างๆอ่ะ เอาไว้ไหนดีนะอุ้ยเอาไว้ตรงนี้ละกันนะทุกคนนี่โอเคเสร็จแล้วที่เหลือแค่เราต้องจัดฉากตรงนี้สินะผมจำได้นะคะว่าที่โรงเรียนตรงนี้อ่ะมันจะมีจานอยู่นะครับตรงโรงอาหารนะช่วยเดี๋ยวเข้าไปเลยโอ้ยเจ็บก้นชะมัดเลยชึบชึบชึบโอเคเข้าไปในโรงอาหารโอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วนะจะว่าไปจานอยู่ไหนโอ้เจอจานแล้วโอเค เอาไปกี่ใบดีงั้นเอาเป็น2ใบก็แล้วกัน โอเคเสร็จเรียบร้อย อ้ายเจ็บก้นอีกแล้วไอชึบไอชึบไอชึบต่อมาแล้วก็จะมาตรงนี้เลยเป็นสนามฟุตบอลที่พวกเรา จัดฉากตกแต่งโอเคเสร็จเรียบร้อยมาถึงแล้วสักทีโอเคต่อมาก็เอาของมาใส่สิละโอ้ยผมเผลอกัดขนมไปคำหนึ่งเฮ้ยดีจังเลยเฮ้ยกินขนมอันนี้อร่อยชะมัดเอาละต่อมานะคะทุกคนผมก็เลยจะต้องเอามาจัดเลี้ยงไว้ตรงนี้เลยชืบนี่1โต๊ะ2โต๊ะส่วนกระถางดอกไม้เอาไว้ไปไกลๆเลย โอเคเสร็จแล้วผมว่านะมันยังขาดอะไรอีกอ่ะนี่เลยทุกคนผมยังจะบอกนะเราสามารถสั่งของมาได้ด้วยผมว่านะกินแค่นี้มันโล่งๆเกินไปเดี๋ยวผมสั่งของมาดีกว่าวิธีสั่งนะคะให้ทุกคนกดไปที่รูปโทรศัพท์นะคะแล้วเห็นว่ามันจะมี สี่ ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้างข้างตัวที่เป็นสมุดแล้วก็มีคนใช่ไหมให้เรากดไปที่นั่นเลยแล้วน่ะมันจะมีรูปอาหารใช่ไหมกดไปแล้วก็จะสามารถสั่งอาหารได้ด้วยผมว่านะผมสั่งอะไรดีนะสั่งอะไรดี งั้นเอาสั่งเป็นไอติมก็แล้วกันนะคะทุกคนหุยสั่งเฟรนช์ฟรายไปด้วยดีกว่าโอเคเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ทำการกดตรงรูปตะกร้าสีเขียวนะคะผมมันก็จะมาส่งให้เราแล้วชืบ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 ใกล้ถึงแล้วโอเคถึงเรียบร้อยนะคะทุกคนโอ้โห ของกินเพียบเลยนี่เลยเอามาจัดเรียงชึบอะชึบโอ้โหสุดยอดต่อมานะคะผมว่าผมอยากสั่งไอติมมาส่วนอันนี้เอาไว้ ตรงข้างๆเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยจัดเก็บต่อ สั่งไอติมอันไหนดีนะ เอาอันไหนดีเฮ้ยเอานี้ดีกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นของกินชึบ มีอะไรด้วยเนี่ยงั้นเอาไอติมรสช็อกโกแลตไปด้วยแล้วกันนะโอเคเสร็จเรียบร้อยรอก่อนนะตืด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  เต้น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 โอเคมาถึงเรียบร้อยโอ้สวยจังเลยใหญ่ส่วนกวางเรนเดียร์อันนี้ผมว่าผมเอาที่อื่นไปที่อื่นดีกว่าชึบโอเค ต่อมานะแล้วก็เอาไอติมมาวางเอาไว้โอ้ของกินมันเพียบเลยนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบถ้วยมาด้วยดีกว่านะผมจำได้ ว่านะร้านไอติมมันจะอยู่ตรงนี้เลยชึบแต่ว่าผมมี ไอติมความลับมาแล้วนะทุกคนผมเพิ่งไขมาได้กี่วันเท่านั้นเองงั้นผมเอาไป2ถ้วยเลยดีกว่าเฮ้ยไอติมรสกาแล็กซี่นะคะต่อมาเอาเป็นอะไรดีเฮ้ยรสนี้ก็น่าอร่อย อร่อยต่อมาเอาเป็นรสอันนี้ดีกว่าน่าจะเป็นรสอะไรเนี่ยน่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่นะเอาล่ะต่อมา ชืบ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 เดี๋ยวเรามาตรงสนามบอลกันดีกว่า ชูแวถึงแล้วโอเคต่อมานะคะทุกคนเราจะทำการวางไอติมเอาไว้ชึบชึบโอเคเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเอ้ามีป้ายอันนี้อีกแล้วเหรอเอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงข้างๆแล้วกันโอเคเสร็จเรียบร้อยวู้ฮู้ดีใจจังเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับที่เรามาจัดตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะทุกคนบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนนะอยากให้เรานะมาทำเรื่องจัดวันคริสต์มาสเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย